待到明月结霜，待到旷野苍茫，
อืม
寻遍了海角天涯，穿越风雪梦回抵达。
โธ่ เอ้ย มันหนีไปได้แล้วอะ
นี่นี่
任凭岁月沧桑的变
<laughs>
<laughs>
化，
อืม
一世如一场。
<laughs>
การได้มองเจ้านานขึ้น
当往事和雪花
กลับเป็นสิ่งที่มีค่า
陪你一起在回忆里无暇。
ถ้าหากเวลา หยุดอยู่ตรงนี้ก็คงจะดี
将故事酿进月华，掺杂思念一下，半生风沙，半生喧哗，全都一并笑纳。
ใกล้เสร็จแล้ว
我这一生既然行天下，那个人你在
ทำไมเหรอ หลงเสน่ห์ท่าย่างปลาของข้าเหรอ
寻遍了海角
อืม ที่แท้ตอนที่เจ้าทำอาหาร
穿越风
ก็มีเสน่ห์แบบนี้
อืมที่ข้ายอมทำน่ะเพราะรักเจ้าหรอกนะ
任凭岁月沧桑的变化，人一世如一场。
อ่ะ
โห หอมจัง
เดี๋ยวนะ
อะไรเหรอ
ยังจำนี่ได้ไหม
จำได้ มันเปรี้ยวมากเลย
แต่ว่าถ้าใส่บนตัวปลาจะกลายเป็นรสหวาน
อืม
เป็นไง
มันเหมือนว่า จะชอบมากกว่า ปลาที่ตรงป๋อเสวี่ยอิงเคยย่างที่นี่อีก รสชาติต่างกับคราวก่อน แถมไม่เหมือนใครด้วย
อืม ปลาที่ย่างจนไหม้เจ้าก็ลืมไปเถอะ
จะลืมได้ยังไง ข้าไม่มีทางลืมแน่ เสวี่ยอิง เจ้าว่า นี่เป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้กินปลาเจ้าไหม
ไม่มีทางหรอก เราต้องได้เจอกันอีกแน่
แล้วถ้าเป็นไปได้ ข้าอยากจะกินไปทั้งชีวิตเลยล่ะ
เราต้องเจอกันอีกแน่จริงไหม
แน่นอน ข้าต้องมากินปลาของเจ้าตามนัดแน่ ข้าต้องมาหาเจ้าแน่
วางใจเถอะ ข้าจะต้องหาวิธีรักษาตราในตัวเจ้าให้ได้
แล้วถ้าไม่ได้ล่ะ
ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ยังไงในสายตาข้า เจ้าสวยที่สุดอยู่แล้ว